สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเกมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รอบนี้อิงก็มีเกมสนุกหลากหลายแนวมาทำการแนะนำกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีเกมที่คุณกำลังรอคอยอยู่ก็เป็นได้ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทั้ง 10 เกม PC น่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 มีเกมไหนที่คุณโดนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะคะ สำหรับในเกมแรกก็ขอเริ่มที่เกมแนวบริหารวางแผนกลยุทธ์เพื่อทำการปราบปรามเหล่าศัตรูกลุ่มชุมนุม ที่ทางผู้เล่นจะต้องใช้ความคิดและก็แบบแผนในการพิชิตศึกในเกมที่มีชื่อว่า Diplomacy is Not an Option ถือว่าเป็นเกมแนวบริหารในสไตล์ RTS ที่ได้มีการหยิบแนวเกม Tower Defense เข้ามาผสมรวมกัน ตัวเกมนี้จะให้คุณมาสัมผัสกับดินแดนประเทศที่ยากลำบาก กษัตริย์ผู้ครองเมืองได้ใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง ทำให้เราที่เป็นหนึ่งในขุนนางของวังหลวงนี้ ต้องมาทำหน้าที่จัดการปัญหาของประเทศพร้อมเตรียมรับมือกับเหล่ากลุ่มประชาชน ที่ไม่พอใจในการบริหารงานในดินแดนแห่งนี้กันค่ะทางผู้เล่นจะมาวางแผนป้องกันปราสาทและก็ต่อต้านทั้งผู้คน ประชาชนผู้เรียกร้องความเป็นธรรมไปจนถึงสัตว์ประหลาดที่มาบุกรุกดินแดนแห่งนี้กัน เราต้องจัดการทั้งคนในปราสาทและก็นอกปราสาทที่ดาหน้ามาชุมนุมด้วยเหล่ากำแพง การใช้เวทมนต์และกฎหมายต่างๆ เพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้ได้นั่นเองค่ะสำหรับเกมนี้ก็พร้อมวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC ก็สามารถติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ เกมต่อมาจะพามาบู๊กับเกมต่อสู้ที่ทำออกมาหลากหลายภาค พร้อมสานต่อความมันบนสังเวียนเดือดกันอย่างต่อเนื่องจากค่าย SNK กับเกมที่มีชื่อว่า The King of Fighters 15 ค่ะ ถือว่าเป็นเกมแนว Action Fighting อันดุเดือดกับการต่อสู้ของเหล่าตัวละครมากฝีมือ ที่ในภาคนี้ได้มีการอัปเดตตัวละครมาใหม่ และก็ระบบท่าไม้ตายต่างๆ อันน่าเล่นกว่าเกมภาคก่อนๆ แถมยังมาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ดูดี ซึ่งตัวเกมของภาคนี้ก็ยังคงการต่อสู้ที่ดูคลาสสิกรวดเร็ว มีอิสระมากกว่าเกมภาค 14 ทั้งในด้านของงานภาพ ฉากการต่อสู้ การเคลื่อนไหว ท่าไม้ตาย ตัวละครโมเดล และก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ทั้งแสงเงาที่ถูกปรับแต่งมาให้อย่างดีขึ้น มาพร้อมกับตัวละครเด่นจากซีรีส์กันอย่างเดิม เพิ่มเติมก็คือตัวละครมาใหม่ ที่มีให้คุณได้เลือกไปต่อสู้กันมันค่ะ และก็ยังมีการอัปเดตระบบอื่นๆที่น่าสนใจเข้ามาอีกมากมาย งานนี้ใครที่เป็นสาวกเกมซีรีส์ The King of Fighter ต้องห้ามพลาดกันเลยค่ะ โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S ค่ะ สำหรับในเกมที่ 3 ขอหยิบเอาเกมวางแผนการรบที่นำความแฟนตาซีของจักรวาล Warhammer มาใส่ในเกมได้อย่างน่าสนใจจนกลายมาเป็นเกมภาคต่อของเกมซีรีส์ Total War อย่างเกมที่มีชื่อว่า Total War Warhammer 3 โดยเกมนี้ก็เป็นเกมแนววางแผนการรบในสไตล์ RTS ที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกต่างมิติอันโหดร้าย และเต็มไปด้วยสงครามที่อยู่เหนือความเข้าใจของเหล่ามนุษย์ธรรมดา อันมีผู้ปกครองสุดโฉดทั้ง 4 ตน แต่ว่าเรื่องราวจะเน้นไปที่ 2 อาณาจักรฝั่งตะวันออกคือดินแดนแห่งราชินีน้ำแข็งคิสเลฟและจักรวรรดิแห่งแกลนคาเทซึ่งต้องส่งทัพไปยังมิติเวทมนต์สุดขอบโลกของ Realm of Chaos เพื่อหยุดการลุกรานของโลกมนุษย์ หรือพิชิตพลังอำนาจของอสูรร้ายมาอยู่ในมือของตนเอง งานนี้ทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับสงครามที่คุณสามารถวางแผนกลยุทธ์การรบกันได้ มีโหมดเนื้อเรื่องต่างๆให้เล่นกัน สามารถจัดการกองทัพผู้กล้า เหล่าออร์คทหารต่างๆ รวมไปถึง monster เพื่อสั่งการโจมตี และทำการตั้งรับได้อย่างอิสระเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกเกมซีรีส์นี้ต้องห้ามพลาดภาคต่อกันเลย ตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC แล้วก็ Mac สามารถไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ในเกมที่ 4 มาดูเกมรถแข่งภาคใหม่จากค่าย EA ที่รังสรรค์ซีรีส์ GRID ขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดก็ได้มีการประกาศเปิดตัวเกมใหม่อย่างเกมที่มีชื่อว่า GRID Legends ที่นับว่าเป็นเกมแนว racing แข่งรถกันมันที่จะพาคุณไปขับรถซิ่งหลากหลายประเภท จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมนำเสนอเรื่องราวที่ตัวเกมในภาคนี้จะเป็นการเล่าเชิงสารคดีของนักแข่งรถทั้งช่วงก่อน และช่วงเวลาการแข่งให้ดูสนุกขึ้นค่ะนอกจากว่าตัวเกมจะได้เน้นในโหมดเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ก็ยังมีโหมด Boost แล้วก็มีโหมด Elimination เข้ามาให้ทางผู้เล่นได้เลือกสรร บวกกับโหมด Career ที่มีอีเวนต์ให้ท้าทายกันกว่า 300 อีเวนต์ และก็ยังมีโหมดเรื่องราวอย่างเช่นโหมด Driven to Glory พร้อมเหล่ายานพาหนะให้ขับแข่งกันมากกว่า 100 คัน สนุกกับการแข่งรอบโลกจากสนามแข่งสุดคลาสสิกไปจนถึงสนามแข่งในสถานที่อันโด่งดังแถมเกมนี้ก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน หรือว่าจะแข่งกับทางผู้เล่นคนอื่นๆจากทั่วโลกก็สามารถทำได้ และยังรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มมาแข่งขันกันก็ดูเมามันไม่น้อยเลยค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และก็ Xbox Series S ค่ะ เดินทางมาถึงเกมที่ 5 กันแล้วนะคะ ขออัปเดตเกมภาคต่อจากซีรีส์เกมสาวนักปรุงยาที่ใครหลายคนต่างรอคอยกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Atelier Sophie 2 The Alchemist of the Mysterious Dream ถือว่าเป็นเกมแนว RPG ผจญภัยที่เราจะมาดื่มด่ำเรื่องราวของสาวน้อยเหล่านักปรุงยา ผู้มีความฝันอยากเป็นนักปรุงยามือฉมัง โดยในเกมภาคนี้ทางผู้เล่นจะมาพบกับตัวละครสองสาวเล่าเรื่อง อย่างเช่นโซเฟียและก็พลัตตาที่ได้ออกผจญภัยไปในดินแดนที่มีชื่อว่าเอลเดวีดซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้มีการเพิ่มความสนุกมากขึ้นในการเดินทางเวลาที่เราเจอเหล่าศัตรูหรือว่าทำการเข้าฉากต่อสู้จะไม่มีการโหลดฉากหรือว่าสลับฉากกันอีกต่อไปค่ะ และทางผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครเข้าปาร์ตี้ทีมของเราได้สูงสุดถึง 6 ตัวละคร โดยแบ่งเป็น 3 ตัวละครเป็นทัพหน้า และอีก 3 ตัวละครเป็นแนวหลังได้อีกด้วย แถมยังมีภาพกราฟิกที่สวยงาม รวมไปถึงระบบ gameplay ที่พัฒนาเสริมความมันมาให้เหล่าสาวกได้เสพกันอย่างต่อเนื่องสำหรับในเกมนี้ก็มีแผนว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 และก็ Nintendo Switch ค่ะ เรามาดูเกมที่ 6 กันต่อเลยค่ะ นับว่าเป็นเกมแนว RPG ที่หลายคนน่าจะรอคอยกันไม่น้อย ซึ่งตัวเกมนี้ก็ทำออกมาเป็นแนวเดียวกันกับเกมตระกูลโซ นำเสนอเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Elden Ring เกมแนวแอคชั่น RPG ในโลก Dark Fantasy ที่บอกเล่าเรื่องราวในดินแดนที่ปกครองโดยราชินีมาริกาผู้เป็นนิรันดร์และแหวนเอลเดนซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของ Erdtree ได้ถูกทำลายลง ทั้งลูกหลานของราชินีมาริกาก็ได้ถือครอบครองชิ้นส่วนแหวน ที่รู้จักกันในชื่อของ Great Rune พวกเขาได้ค้นพบความแข็งแกร่งจนทำให้เกิดสงครามแบ่งแย่งชนเผ่าขึ้น ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นหนึ่งในกลุ่ม The Golden Order ที่ยังคงเหลือรอดอยู่ และต้องออกเดินทางตามดินแดนอันสนธยาพร้อมเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรู และความแข็งแกร่งของเศษซากของแหวนเอลเดน ทำการรวบรวมเศษแหวนเอลเดนให้ครบพร้อมขึ้นสู่การเป็น Elden Lord ผู้ครองพลังแหวนวิเศษที่ครองฟ้าครองแผ่นดินแห่งนี้กันค่ะ สำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S นั่นเองค่ะ เกมที่ 7 เรามาดูเกมสยองขวัญที่หยิบเอาภาพยนตร์มาสร้างเป็นเกมได้อย่างน่าสนใจ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Evil Dead The Game นับว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญที่ถูกดัดแปลงมาจากหนังดัง มาพร้อมกับ gameplay ในสไตล์ PVP Co-op แบบ 4 ต่อ 1 ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครไปเอาชีวิตรอดจากเหล่าศัตรูกันได้ ตัวเกมจะเป็นแบบ multiplayer ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครอันมีทักษะฝีมือ ร่วมด้วยช่วยกันกำจัดเหล่าศัตรูโดยมีตัวละครเอกของซีรีส์นี้มาร่วมแจมอย่างเช่นแอชวิลเลียม และตัวละครจากจักรวาล Evil Dead มาสมทบด้วยมากมายเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ตัวเกมก็ได้มีประกาศเลื่อนออกไปกันหลายรอบแล้วนะคะ คราวนี้สาวกซีรีส์นี้ก็จะได้มาสนุกกันต่อ แถมตัวเกมก็ยังมาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงาม บวกกับระบบ PVP ที่น่าลองมาให้ทางผู้เล่นได้สนุกกันเพิ่มเติมสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ บนเครื่องเล่น PlayStation 5 Xbox Series X Xbox Series S PlayStation 4 Xbox One Nintendo Switch และก็บน PC สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน Store เลยค่ะ เกมที่ 8 นี้เดี๋ยวเรามาดูเกมในสไตล์ RPG กันบ้างค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า SpellMaster The Saga โดยเกมนี้ทำออกมาในรูปแบบ RPG ผจญภัยที่ดึงธีมแฟนตาซีโกธิกออกมานำเสนอ ผสมกับเรื่องราวและศาสตร์แห่งเวทมนต์ ซึ่งทางผู้เล่นจะมาสนุกกับเรื่องราวในโลกแห่งนี้ พร้อมออกเดินทางพบเจอกับโบราณสถาน ซากเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยปริศนา เราสามารถสร้างสถานที่อาคารบ้านเรือน เหล่าป้อมปราการไปจนถึงสถาบันทางการเวทได้อย่างหลากหลายสไตล์เลยค่ะตัวเกมก็มีระบบการต่อสู้ที่ดูหลากหลายแบบที่มาพร้อมกับอาวุธหลากหลายสไตล์ให้เลือกใช้กัน เราสามารถสร้างสิ่งของไอเทมประดิษฐ์ของพิเศษต่างๆ สร้างคาถาอาคมก็ได้ หรือว่าจะเป็นการสร้างยารักษาและก็อุปกรณ์ของใช้สอยต่างๆ เพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ดียิ่งขึ้น แถมยังมีภารกิจให้เราทำหลากหลายอย่างไปพร้อมกับการท่องเที่ยวตามเรื่องราวของเกมนี้กันค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมผจญภัยที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงามแบบนี้ ก็แนะนำให้ลองไปติดตามกันดูก่อนได้ ส่วนตัวเกมนี้ก็มี plan ว่าจะวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2022 บนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้บน Steam เลยค่ะ สำหรับในเกมที่ 9 เดี๋ยวเราขอมาแนะนำเกมซอมบี้ในสไตล์เปิดโลกที่แฟนเกมต่างรอคอยกันมานาน กับเกมภาคต่อที่จะพาผู้เล่นมาไต่ตึกหนีซอมบี้กันในเกม Dying Light 2 Stay Human ภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาเผชิญหน้ากับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้มากขึ้นกว่าเกมภาคแรกกันเลยค่ะ ซึ่งตัวละครไอเดนก็ต้องกลับมาเอาชีวิตรอดข้ามผ่านเรื่องราวอันโหดร้ายในโลกใบนี้กันอีกครั้ง และตัวเกมก็ได้จัดเต็มในเรื่องของแผนที่ให้ทางผู้เล่นได้ผจญภัยกันมากยิ่งขึ้น มีแผนที่ขนาดไซส์ใหญ่กว่าเดิมถึง 4 เท่ากันเลย และก็เส้นทางการดำเนินเรื่องราวของทางผู้เล่นทุกอย่างล้วนมีผลกระทบต่อเรื่องราวในเกมทั้งสิ้นเลยค่ะ แถมยังมาพร้อมกับทักษะความสามารถของตัวละครที่เสริมมาให้เราได้โลดโผน เสริมด้วยระบบตัวละครให้เราสามารถเลือกสายการต่อสู้ได้ ทั้งสายทุบตีด้วยไม้กระบองมีดเลื่อย สายประดิษฐ์ของใช้ต่างๆ หรือว่าจะเลือกสายปากัวต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็ได้ค่ะ งานนี้ตัวเกมได้ยกระดับในเรื่องของภาพกราฟิก และก็ระบบที่ดูดีมากขึ้นสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่รอเล่นเกมซอมบี้อันน่าเล่นที่มาพร้อมกับรูปแบบเกม Open World แบบนี้ เกมนี้ก็ถือว่าน่าลองกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวเกมจะมีกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ในปี 2022 นี้ บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และก็บน Nintendo Switch ค่ะ เกมสุดท้ายในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงภาคต่อของเกม Horizon Zero Dawn ที่มีกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation 5 อย่างเกมที่มีชื่อว่า Horizon Forbidden West สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action RPG ในสไตล์ Open World ที่มีการบอกเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตอันใกล้ ในปี 2062 ซึ่งเป็นโลกที่เรียนรู้การสร้างหุ่นยนต์และภาพโฮโลแกรม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อันเลวร้าย และโปรเจกต์ Zero Dawn ก็ทำให้โลกรอดพ้นจากการถูกทำลายจนกลายมาเป็นโลกทัศน์โดยรวมในภาคแรกค่ะ ซึ่งทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสการผจญภัยของเอลอยที่ดูน่าตื่นเต้น พบกับเหตุการณ์เรื่องราวสิ่งใหม่ๆของเกม ไปจนถึงเนื้อเรื่องที่มีส่วนขยายยืดเรื่องให้ดูน่าติดตามมากยิ่งขึ้น พร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่แบบไม่มีหน้า loading screen ให้กังวลใจ เปิดอิสระให้ทางผู้เล่นได้ท่องโลกกว้างกันแบบจัดเต็ม แถมในเกมนี้ยังเพิ่มเหล่าสัตว์เครื่องจักรต่างๆ ที่มาใหม่ คล้ายเหล่าไดโนเสาร์นานาสายพันธุ์มาผสมโรงทำให้เกมนี้ดูแฟนตาซีน่าเล่นมากขึ้นเลยค่ะ พร้อมกับการจัดเต็มทั้งรายละเอียด เนื้อหาต่างๆ ระบบเกมที่อัปเกรดให้ดูแจ่มขึ้นกว่าเกมภาคก่อน ส่วนตัวเกมนี้ก็มีกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation 4 และ PlayStation 5 ในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในปี 2022 นี้นะคะ และในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาอัปเดตครบทั้ง 10 เกมน่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 กันไปแล้วนะคะ หากว่าใครที่ยังไม่หนำใจก็อย่าลืมมาดูช่องของเรายังมีเกมแนะนำอีกเพียบเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มาอัปเดตเกมสนุกกันใหม่กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ